คุณเป็นสายไหนตอนไปทัศนศึกษาสายเสบียง
เฮ้ยกล้วยหอมคอนเฟกต์เอาน้ำเหรอ เมารถเหรอ
สายดีเจ
ด็อกเตอร์ฟูเสียใจเหลือนะ อ่าทุกคนว่าไงเอาเบาะหลังลุกขึ้นหน่อยเอ๊ะไอ้นั่นหลับแล้วเฮ้ย
สาย story
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่บนรถนะคะโอ้ยดูนั่นสิหมานั่งกับครูด้วยครูเอาหมามาตัวใหญ่เลยก็ได้เป็นจับอะไรกันเนี่ย
สายหลับตลอดทาง สายเสร็จก่อนไม่รอแล้วนะ
มึงรีบทำสมุดกิจกรรมเร็วเขียนชื่อมึงไปสิต้องให้บอกไหมว่าชื่อมันชื่ออะไรที่ติดผ่านเขียนกันนี่ชื่อมันเนี่ย เดี๋ยวแล้วกูจะรีบไปแลกตลาดน้ำมาต่อ
สายนักร้อง
ลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันจะลงรักแฟนเจ้าเออกูเพี้ยนแต่กูจะร้องทำไมอ่ะ
สายเต้นหลังรถ สายเมารถ สายทักทายรถคันอื่น
ดูอีเจ๊ห้องห้าดิสิโอ้โหกูอยู่นี่เห็นกูไหมเห็นกูไหม นี่อีเมอยู่นี่ มาเจอกันหน่อย
สายคุณครูใจดี
อาคารนักเรียนวันนี้เราจะไปทัศนศึกษากันนะดีใจไหมที่ครูมา เอาล่ะเปิดเพลงดีเจได้ นักเรียนพลังลุกขึ้นค่ะ
สายแบล็กเมย์
ไอ้นี่หลับปากอ๋อตาโบ ชอบ เหมือนคนตายอะ
สายโดนแยกตัว
ดีมี่
ค่ะครู
ไปนั่งกับคนอื่นนะไปนั่งคันอื่นเลย
เฮ้ย
รถคันนี้เต็มแล้วไม่ได้ นะ ออกไปเลยไม่ต้องมายุ่ง
สายจองเบาะ
อะไรกูมาก่อนไม่ต้องเบาะนี้ไม่ต้องไว้เพื่อนกูนั่งห้ามห้ามห้ามไม่ต้องเลยกูเหม็นตดไปไกลๆไปตดเบาะหลังนู่น
สายคุณครูเข้มงวด
หลัง
ทัศนศึกษาเสร็จ ส่งแบบบันทึกด้วยนะคะเปิดเพลงอะไรไม่ต้องไม่สร้างสรรค์นะนั่งเงียบๆไป
สายเศษต้องนั่งกับครู
รูซี่เธอเป็นเศษใช่ไหม น่าสงสารเนาะนี่มานั่งกับครูนี่ น่าสงสารจังเลยเอานั่งกับครูนะคะนะคะเป็นไงบ้างคะ เศษเนาะเพื่อนไม่เอาโอเคค่ะ
สายไม่สนโลก สายขนมห่อเดียววนทั่วรถ
คอนเฟกต์กลิ่นตด เอา
โอ้โห
ส่งกล่องไปส่งกล่องไปส่งกล่องเอาไปเอาไปเอาเอา
ของดี อะไรกินเหรอ
ไป แบ่งแบ่งกันแบ่งกันจ้ะ